การลักลอบวางระเบิดใหม่ ความขัดแย้งที่ไม่มีที่สิ้นสุด เหตุการณ์ทหารไทยเหยียบระเบิดที่ห้วยตามาเรียจังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงที่ถูกติดตามอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะหลังจากที่กองทัพบกออกมายืนยันว่าเหตุการณ์นี้เป็นการลักลอบวางทุ่นระเบิดใหม่ จากฝ่ายกัมพูชา ซึ่งถือเป็นการละเมิดปฏิญญาร่วม และแสดงถึงความเป็นปรปักษ์ที่ร้ายแรง แต่ทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญ เพราะมันไม่ใช่แค่เหตุการณ์ครั้งเดียว แต่สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ยังคงมีปัญหาคงค้างอยู่ ซึ่งอาจนำไปสู่ความเสี่ยงในอนาคตที่ไม่ใช่เรื่องง่าย รายละเอียดเหตุการณ์ ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำลังพลไทย สี่นายได้แก่จ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สมาพงศ์พลทหารวชิรพันธนา พลทหารอภิรักษ์ศรีชมชัย และพลทหารอนุชาสุจารีได้ประสบเหตุเหยียบกับระเบิด ในขณะที่กำลังปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนบริเวณห้วยตามารีอำเภอกันทรลักษณ์ผลเสียที่เกิดขึ้นร้ายแรงมากจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สูญเสียข้อเท้าขวาพลทหารวชิระมีอาการแน่นหน้าอกพลทหารอภิรักษ์ถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณขาและพลทหารอนุชามีอาการระคายเคืองตาทั้งหมดได้รับการรักษาในโรงพยาบาลในพื้นที่ทันที แล้วทำไมเหตุการณ์นี้จึงเกิดขึ้น ตามข้อมูลจากกองทัพบกพื้นที่นี้เคยเป็นจุดที่ทหารกัมพูชาเคยรุกล้ำเข้ามาวางกำลังก่อนหลังจากที่ทหารกัมพูชาถอนกำลังออกไปแล้วฝ่ายไทยได้เข้าควบคุมพื้นที่ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้ดำเนินการเสริมความมั่นคงด้วยการกวาดล้างทุ่นระเบิดวางเครื่องกีดขวางลวดหนามและลาดตระเวนเฝ้าตรวจอย่างต่อเนื่อง แต่ที่น่าสงสัยคือเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่าแนวลวดหนามที่วางไว้ถูกลักลอบเข้ามารื้อถอนและในวันถัดมากำลังพลไทยก็ประสบเหตุเหยียบระเบิดที่วางใหม่ซึ่งส่งผลให้เกิดคำถามว่าทำไมฝ่ายกัมพูชาถึงต้องกลับมาวางระเบิดใหม่และเป้าหมายที่แท้จริงของการกระทำนี้คืออะไร การวิเคราะห์ การกระทำนี้สะท้อนให้เห็นถึงความไม่จริงใจในการลดความขัดแย้งของฝ่ายกัมพูชาและแสดงถึงความเป็นปรปักษ์ที่ยังคงมีอยู่ระหว่างทั้งสองประเทศ ซึ่งขัดต่อปฏิญญาร่วมที่ได้ลงนามไว้อย่างชัดเจนการกระทำนี้ย่อมส่งผลกระทบต่อท่าทีของฝ่ายไทยและข้อตกลงต่างๆอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง คำถามที่คงค้างอยู่ ทำไมฝ่ายกัมพูชาถึงต้องกลับมาวางระเบิดใหม่ เป้าหมายที่แท้จริงของการกระทำนี้คืออะไร วิธีการแก้ไขปัญหาและป้องกันเหตุการณ์คล้ายๆในอนาคตอย่างไร ข้อเสนอแนะ ควรมีการสื่อสารและประสานงานระหว่างทั้งสองประเทศอย่างต่อเนื่อง ควรมีการตรวจสอบและเสริมความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนอย่างเข้มงวด ควรมีการสนับสนุนและดูแลกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยง สรุป เหตุการณ์นี้เป็นข้อเหล็กเตือนให้ทั้งสองประเทศตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาความสงบ และความมั่นคงในภูมิภาคการแก้ไขปัญหาควรเน้นการสื่อสารและความร่วมมือโดยไม่ให้เกิดความขัดแย้งเพิ่มเติมซึ่งจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นและความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างทั้งสองประเทศในระยะยาว ขอบคุณ Facebook ทีมโฆษกกองทัพบก Army Spokesteam